สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม yggdra Chronicle นะครับ หลังจากที่ผมเล่นมาทั้งหมด เจ็ด วันแล้วนะครับ ก็คือสายฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไปเริ่มเข้าไปกันดูว่าผมเล่นไป เจ็ด วันจริงๆอะมาเนี่ยทุกคนก็อันนี้เห็นปะมันวันที่ เจ็ด แล้วบันทึกประจำวันของนอนนะครับ นี่ผมเล่นมา เจ็ด วันจริงๆ โอเค โอเค เรามารีวิวในส่วนแรกกันนะครับ ก็คือผมขอแนะนำเป็นบ้านแล้วกันเนาะ ก็คือบ้านเนี่ยก็คือเหมือนฐานทัพของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีเฟอร์นิเจอร์เยอะเยอะแยะเนี่ย สามารถเอามาวางได้เลยนะ มันจะสามารถเก็บอ่า เอเลสได้นะครับ ผมเรียกว่าเป็นอ่าเงินแล้วกันเนาะ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ครับ อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้ก็คือสามารถเอาไปใช้ในการอัพเลเวลให้น้อง Valkyrie ของเราได้นะครับ ส่วนอันนี้คือโทเค็นเฟอร์นิเจอร์นะ สามารถเอาไปแลกเปลี่ยนซื้อเฟอร์นิเจอร์ได้นะครับ อันนี้เห็นปะทุกคน นี่ ส่วนต่อมานะครับก็คือชมรมเนาะ อันนี้ก็คือชมรมนะครับ เราสามารถสมัครเข้าชมรมได้นะครับ ก็คือเหมือนกิลด์นะครับ ก็คือเราสามารถตั้งความช่วยเหลือแบบเวลาเพื่อนเราไปลงสงครามชมรมใช่ไหมครับ ตัวน้อง Valkyrie ของเราเนี่ยก็จะถูกนำไปใช้ด้วย แล้วก็ต่อมาครับก็คือแลกเปลี่ยนของขวัญนะ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะ กดมาที่ลงทะเบียนแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ไปที่ไอเทมที่เราต้องการนะครับ เราสามารถเลือกได้นะว่าเฮ้ยเราอยากได้น้องคนนี้นะ อะไรเงี้ย ในการอัปเกรดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ผมขอเลือกน้องคนนี้แล้วกัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีเศษเนี่ย เราสามารถเอาไปแลกกับน้องเขาได้นะครับ แบบสมมุติถ้าเกิดผมมีเศษ น้องคนนี้ก็สามารถแลกเป็นน้องคนนี้ได้นะครับ อืม แต่ว่าผมไม่มีอะไรเลย เป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
私の盾はあるのです。
ต่อมานะครับ ผมขอแนะนำเป็นฐานข้อมูลนะครับ ก็เหมือนแบบเป็นแกลเลอรี่ที่เราสามารถดูได้นะครับว่ามีเนื้อเรื่องไทม์ไลน์สารบัญของแบบข้อ อ่า อธิบายนะครับ สิ่งต่างๆมันคืออะไรนะครับ แล้วก็อัลบั้มนะครับ เป็นอัลบั้มรูปนะครับ แบบนี้เลยเห็นปะ
厳しく
ต่อมานะครับก็เป็น Valkyrie นะครับ ตัวละครก็น้องแต่ละคนนะครับ มีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็คือสิ่งที่ผมจะเน้นนะครับ แบบสายฟรีก็คือน้องคนนี้เลยครับ โซเนีย ก็คือน้องอ่ะสามารถแบกได้ตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมเลยครับ น้องเป็นอ่าตัวฟรีนะครับ ต่อมานะครับก็คือน้องมารุรุนะครับ ผมแนะนำเลยว่าถ้าสายฟรีแบบเราเนี่ยให้อัพเลื่อนขั้นดาวน้องไปเลยครับ เป็นสี่ดาวนะครับ น้องเนี่ยก็จะปลดล็อก skill พิเศษนะฮะ นี่อันนี้ ลดความเสียหายที่ได้รับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อพลังชีวิตที่หายไปทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ มันแบบมันจะดีมากๆเลยครับ ถ้าเกิดว่า เราสามารถเรียกเกาะมาให้น้องได้นะครับ โอเคครับ น้องคนต่อไปนะครับ ที่ผมแนะนำว่าให้ให้มีเลยนะสำหรับสายฟรีสำหรับที่ผมเล่นมาทั้งหมด เจ็ด วันนะครับ ก็คือน้องคนนี้เลยครับ ก็คือเราสามารถสุ่มยูเรียได้นะครับ จากการ reroll นะ ในครั้งแรก สามารถเราสามารถ reroll ได้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากรู้วิธีการ reroll สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไปอีกทีหนึ่งเนาะ ส่วนน้องคนนี้นะครับ สามารถตีโจมตีหมู่ได้นะครับ ทำให้เลือดออกได้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าการที่น้องทำให้เสียเสียเลือดออกฝั่งตรงข้ามได้เนี่ย คือมันเป็นอะไรที่โกงมากๆเลยนะครับ เมื่อ เราใช้กับน้องคนนี้ครับ พีทฟ็อกนะ ก็คือน้องคนนี้สามารถ heal ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้เอฟเฟกต์ในการโจมตีนะครับ น้องจะ heal ให้เพื่อนร่วมทีมของเราทั้งหมดเลยนะครับ ตัวต่อมาที่ผมจะแนะนำแบบสายฟรีเลยนะ ให้แบบ อัพไปเลยก็ได้นะครับ ก็คือ น้องคนนี้ครับยูนะยูนะนี่คือน้องเป็น healer นะครับ แล้วก็ทำ damage ได้แรงมาก อืม แต่ว่าผมมีน้องอ่ามิโคโตะแล้วนะครับ ก็คือน้องคนนี้ใช้ heal ได้เหมือนกัน ผมมองว่าแล้วแต่คนแล้วแต่สูตรแล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับ ว่าเอออยากให้ comp ทีมของเรามันเป็นทางว่าน damage อันไหนนะครับ ส่วนน้องคนต่อไปแล้วผมคิดว่าน้องคนนี้ไม่ใช่ ไม่น่าจะสุ่มได้แบบ reroll นะ เออ ผมไม่แน่ใจแล้วครับว่ามันสุ่ม reroll ได้ไหมคือผมจำไม่ได้แหละ คือน้องคนนี้นะครับ เป็นน้องที่ โจมตีเดี่ยวได้แรงมากเลยนะครับ ก็คือน้องสามารถทำให้เสียเลือดได้นะครับ พอเสียเลือดปุ๊บ น้องก็จะมี ulti ที่คือถ้าเป้าหมายอันนั้นน่ะเสียเลือดอยู่จะทำความเสียหายเพิ่มเติมได้ ยี่สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คือถ้าเรายิ่งอัพขึ้นไปเนี่ย ก็จะแรงยิ่งมากขึ้นนะ อันนี้คือผมเวลสามสิบนะ ก็สามารถ combo ผมคิดว่าสามารถ combo กับน้องอ่า ผู้ช่วยของเราน้องคนใหม่ได้นะครับ จากตู้กิจกรรมนะ อันนี้เลเบียนะครับ ผมแนะนำเลยว่าน้องคนนี้ดีมาก สามารถน้องสามารถเติม damage ได้นะครับ แล้วก็ความสามารถส่วนตัวคือเพิ่มความเสียหาย critical ให้กับ น้อง Valkyrie ของเราได้นะครับ ก็สิ่งที่ผมแนะขอแนะนำนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยทำการทำ quest ประจำวันให้ครบหมดทุกอันเลยนะครับ เราก็จะสามารถได้ Energy นะครับ อันนี้คือ Stamina คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ แล้วก็ได้เพชรด้วยนะครับ แล้วก็ได้โทเค็นเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะ เราก็ จะสามารถเอาไปใช้แบบอะไรได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คืออัญเชิญเนาะ อัญเชิญนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย มันมีตู้อ่าตู้มาใหม่ครับ เพิ่งมาเมื่อวานเลยก็คือน้อง คนนี้ครับเป็นอาพิษในชุดซัมเมอร์นะ ผมมองว่าน้องคนนี้ดีมากๆเลยนะครับ ก็คือเดี๋ยว ผมจะมาลองสุ่มวันนี้กันด้วยนะครับทุกคน ก่อนที่เราจะไปสุ่มกันนะ ผมขอแนะนำ Caris Diary ก่อนนะครับ Diary อันนี้นะครับก็จะเป็น quest เนื้อเรื่องนะครับของ ผู้เล่นใหม่ ผมคิดว่าของเป็นของผู้เล่นใหม่แล้วกันเนาะที่ผม เล่นมา เจ็ด วันแล้ว ก็คือผมทำมาทั้งหมด เจ็ด วันนะครับ เราสามารถทำ quest และสามารถรับน้องคาริสได้นะครับ ตาม ค่านิสัยที่เราตอบคำถามไปนะครับ จะขึ้นอยู่กับ สิ่งที่เราเลือกไปนะครับ แล้วก็ถ้า skill ของน้องเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราเลือกไว้ด้วยนะครับ ผมมีทั้งหมด หมื่น เพชรนะครับ ไป สิบ โลแรกไปเลย โอเค อย่างนี้ก็คือไม่มีลุงแปลว่าเกลือนะ ผมขออนุญาต skip นะ โอเค เกลือมาแล้วฮะ มา ผมขออีกรอบ จนกว่าจะได้ เรามาดูกันว่าเราใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่ โอเค ขอให้ไม่หลุด rate ครับทุกคน ผมใช้ไปประมาณ สามพัน เพชรแล้วครับตอนนี้ มา น้องเบลล่า อิซาเบลล่านะครับ โอ้โห ซ้ำอีกแล้วเบลล่า มาริเบล อืม ได้อยู่นะ อ่า ได้น้องเอริกาด้วยครับ ผมถือว่าดีมากเลยครับ เราได้ชิ้นส่วนน้องเอริกามา อามิ โอเค ตัวซ้ำ มา เรามาลุ้นกันว่าได้ไหม
私が欲しいの？
เรียบร้อยครับทุกคน ได้มาแล้วครับ
この
เป็นในชุดซัมเมอร์นะ
戦ってあげる。
ขอให้ YouTube ไม่แบนนะครับ <laughs> มาแล้วน้องอาพีทชุดซัมเมอร์ มาเริ่มกันเลย ผมขอใช้เป็นหอคอยแล้วกันเนาะทุกคน โอเค ผมขออธิบายการต่อสู้ในเกมนี้ก่อนนะครับ ก็คือการต่อสู้ในเกมนี้จะเป็นแนว Turn Based นะครับ เราสามารถใช้การ์ดแต่ละใบนะครับ ในการโจมตีหรือว่า buff พลังให้เพื่อนร่วมทีมของเราได้นะ ก็เลเวลการ์ดนะครับ จะดูง่ายๆก็คือเป็นปีกสัญลักษณ์ผีเสื้อนะครับ ก็คือ ยิ่งมีเลเวลมากขึ้นเนี่ย skill การ์ดของเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นนะครับ มาเดี๋ยวลอง ขออนุญาต ดองการ์ดนะครับ โอเค การ์ดอันนี้นะครับ เขาเรียกว่า การ์ด ultimate นะครับ ก็คือเมื่อเราเก็บ อีเทอร์ครบ สี่ ช่องแล้วนะครับผม ขอเรียกว่าอีเทอร์แล้วกันเนาะ เพราะว่าเกมเนี้ยเขาใช้เกรด ulti ว่าอีเทอร์นะครับ ก็คือเราสามารถดูได้ที่ใต้หลอดเลือดตัวละครของเราเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีสัญลักษณ์ของน้อง สัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะครับ มันจะสามารถช่วย buff ให้การ์ดของเราเนี่ยมีความสามารถมากยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวลองใช้ดูเนาะ โอเค เมื่อกี้เราใช้ ulti ไปแล้วนะครับ น้องเขาก็จะทำการ heal เพื่อนร่วมทีมของเรานะครับ ทุกคนเลยนะครับ ตามที่เราอัพน้องด้วยนะ อืม อัพการ์ดน้องขึ้นมาด้วยนะครับ ผมขอดองการ์ดเก็บให้ประมาณสามก่อนแล้วกันเนาะ มาดูความแรงกันนะฮะ ขอ buff โล่ก่อนครับ นี่ได้ ulti โล่น้องแล้ว เมื่อกี้หลังจากที่เราใช้ ulti ของน้องไปนะครับ มันจะมี cutscene เล็กๆนะครับ เมื่อเราอัพน้องขึ้นมาเป็นสี่ดาวแล้วนะครับ มันก็จะเป็นฉาก action เล็กๆน้อยๆขึ้นมาด้วยนะครับ ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยนะครับ โอเค ผมขอตีธรรมดาก่อนเนาะ
これが復讐のために磨いた
หวังว่าจะไม่ตายก่อนนะ โอเค มาแล้วครับ การ์ดสามดาว โอเค ทุกคนเมื่อกี้เห็นไหมครับ หลังจากที่ทีมเราอ่ะโจมโดนโจมตีนะครับ น้องอาพิษซัมเมอร์ของเรานะครับ ได้ตีสวนเข้าไปด้วย skill หนึ่งเป็นเป็น passive จากน้องสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ก็มาเดี๋ยวลองใช้ skill หนึ่งดูนะ skill หนึ่งนะครับ คือการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวด้านหน้าแผงหน้าทั้งหมดนะครับ ด้วย damage อันรุนแรงเนาะนี่ เจ็ดพัน โอเคเราเราได้ ulti ไหมเราสามารถใช้ได้เลยนะครับ เมื่อเราใช้ ulti นะครับ มีโอกาส สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการแย่งอีเทอร์ของฝั่งศัตรูนะครับ หนึ่งหน่วย ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ ลองใช้กันนะฮะ
美しく散りなさい。
โอเค ต่อมานะครับ เป็น skill หมู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย แพ้ธาตุของน้องคนน้องอาพิษของเรานะครับ เราก็จะทำ damage แรงขึ้นด้วยนะครับ ตามสัญลักษณ์ที่เราชนะทางนะครับ
行くわよ。
โอเค นี่เราสามารถใช้ ulti ได้สองรอบเลยเนาะทุกคน เพราะว่าเรามีการสามดาว แล้วก็น้องเป็นแบบตัว buff ด้วยนะครับ
美しく散りなさい。
โอเค ต่อมาผมขอใช้ น้องโซเนียปิดงานเลยแล้วกันเนาะ
悪いわね。
อืม ติ เออ ผมขอเป็นคูณหนึ่งเนาะ ให้ทุกคนได้ดู cutscene
壁は全て壊すまで。
อันนี้เป็น cutscene ตอนที่น้องยังไม่ได้สี่ดาวนะครับ เราสามารถดูอย่างนี้ได้เลยเนาะ มา แล้วก็ตีด้วยธรรมดา เรียบร้อย ก็สำหรับเกมนี้นะครับ yggdra Chronicle ผมขอฝากไว้ในอ้อมกอดของทุกคนด้วยนะครับ เป็นเกมที่ดีมากๆเลยนะครับ เป็นเกมของพี่โอ๊ตปราโมทย์ด้วยนะครับ เป็น ซี อี โอ เกมนี้เลยเนาะทุกคน เป็นเกมแบบชาวไทยของเราด้วยนะครับ มีตัวละครพิเศษในส่วนของ เอริกะน้องคนไทยด้วยนะครับ เป็นชุด สงกรานต์นะ แต่ว่าผมมาเล่นไม่ทันเนาะทุกคน ก็อย่างสุดท้ายผมขอฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อไปเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ก็ได้นะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ในเกมหน้านะครับ ก็ ยังไม่รู้เลยนะว่าจะเป็นเกมอะไรนะ ผมยังไม่สปอยทุกคนนะ ส่วนในเกมของ Roblox ก็คือผมยังไม่หายไปไหนแน่นอนครับ ก็คืออยากในอนาคตอยากจะเพิ่มเกมอื่นๆเข้ามาด้วยนะครับ ส่วนใครมีคอมเมนต์อยากให้ผมเล่นเกมไหนหรือเกมอะไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนครับ สำหรับ เกม yggdra Chronicle บ๊ายบาย เจอกันครับ